ตอน ก็ผีน่ะสิ ในสมัยหนึ่งโน้น ร้านตัดผมไทยในกรุงเทพแม้จะมีทั่วๆไปก็ตามแต่มีอยู่แหล่งหนึ่งเป็นที่รวมของร้านตัดผมมากร้าน และติดติดกันอยู่เป็นหมู่เลยคือในแพร่งภูธรเป็นแหล่งที่ข้าราชการมหาดไทยกลาโหม มาตัดผมกันที่นั่นเป็นส่วนมาก ผมก็เฮโลตัดกับเขาที่นั่นโดยเพื่อนฝูงแนะนำมา ผมติดฝีมือและอุปนิสัยของนายฉ่ำเจ้าของร้านตัดผมในกลุ่มนั้นจึงถือเอาเป็นร้านประจำเลยร้านของนายฉ่ำมีช่างประจำอยู่2คนคือผู้มาตัด โดยมีส่วนแบ่ง และตัวแกเองเป็นเจ้าของด้วยและทำการตัดผมด้วย ในครอบครัวแกก็มีลูกสาวคนหนึ่งไม่สวยและไม่ขี้ริ้วปานปานกลางนายฉ่ำรักดังดวงใจ เพราะกำพร้ามารดาแต่รุ่นรุ่นแกก็อยู่กับลูกมา2คนโดยไม่ยอมมีภรรยาอีกเพราะรักลูกแต่บัดนี้นายฉ่ำได้มีลูกเขยคนหนึ่งเป็นข้าราชการกลาโหมตำแหน่งเสมียน เป็นขาประจำตัดผมแล้วก็เลยได้เสียกัน วันหนึ่งผมนั่งตัดผมโดยนายฉ่ำผู้สูงอายุเป็นผู้ตัดประจำ ผมเห็นตัวอักษรบรรทัดหนึ่งเขียนด้วยชอล์กขาวที่กระจกตอนล่างว่า อย่าเมารักจะลืมแก่ ผมนึกขำในภาษิตของแกจึงถามว่า ลุงไปได้ภาษิตนี้มาจากไหน ผมถามไปอย่างสนุกสนุกเพราะคำเตือนสตินั้นก็เป็นคำง่ายๆและมีทั่วๆไปในหมู่คนมีอายุคล้ายๆจะเตือนแกมล้อเล่น ลุงฉ่ำได้ยินที่ผมถาม แกก็หันมองดูตัวอักษรที่กระจกแล้วหัวเราะ ของผมเองเลยล่ะเขียนเตือนใจตัวเพราะโดนดีมาแล้วก็เตือนใจไว้ไม่ให้เผลออีกแกพูดแล้วหัวเราะหึหึผมเองก็ไม่อยากจะรู้เรื่องอะไรของแกนักคงนิ่งเฉยแต่แกยังติดใจในคำพังเพยของแกอยู่แกจึงพูดต่อไปอย่างสบายอารมณ์ หรือเป็นคนช่างพูดช่างคุยตามประสาของช่างตัดผม จะต้องมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรมาเสนอลูกค้าของตนเพื่อความเพลิดเพลินในระหว่างให้แกตัดและแต่งผม ผมจารึกลงหัวใจไว้เทียวคุณเอ๋ยแกว่าต่อ ไอ้เรื่องเมารักจนลืมแก่นี่แหละแกหยุดปัดหน่อยนึงหันไปเปลี่ยนกรรไกรที่เล็กลงหน่อย แล้วพูดต่อ ผมก็แก่อย่างนี้แหละครับแต่บังเอิญไปได้ภรรยาใหม่มา อายุอานามก็เท่าลูกสาวผมนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันถูกอุ้มสมกันท่าไหนแล้วเราก็มาอยู่ด้วยกันที่ร้านนี่แหละครับแกว่านั่นแน่ ตอนนั้นผมยังไม่มาไม่รู้จักเลยไม่เห็นหน้าเมียสาวของลุง ผมขัดจังหวะ แล้วเดี๋ยวนี้ยังอยู่หรือครับลุง โอ้ยเชิดชิงไปแล้วแกพูดแล้วหัวเราะดัง โอ้ยมีเรื่องใหญ่โตเชียวคนเราผมซวยแล้วมันซวยหนัก พระผ่าสิเพราะอีนางมานี่เข้ามาร่วมหมอน่ะสิลูกเต้าผมแย่คุณเอ้ยเกิดมาเป็นลูกผมรักดังดวงใจ มันกำพร้าแม่ ผมไม่เคยตีจนแปะเดียว แต่ มาเกิดตีลูกเข้าได้ใจหายจนเดี๋ยวนี้คุณ แกหยุดพูดแล้วเปลี่ยนหวีเป็นกรรไกรอะไรของแกวุ่นอยู่กว่าจะตัดเสร็จก็เปลี่ยนเรื่อยแกตัดช้าแต่ว่าประณีตเรียบร้อยดี มันทะเลาะกับลูกสาวผมเรื่อยขั้นแรกผมก็ห้ามทั้งสองฝ่าย ทนแล้วก็ทนเล่า ขอก็แล้ว ดุก็แล้วไม่หายทะเลาะกันสักที นางเมียผมก็ฟ้องผมท่านั้นท่านี้ ลูกสาวผมก็ฟ้องผมว่าเมียผมทำไม่ดีอย่างไงอย่างนั้น ผมกลุ้มแทบคลั่งอีวันหนึ่งผมกำลังมีเรื่องกลุ้มเกี่ยวกับมีหนี้มีสินอะไรอยู่บ้างเอาอีกแล้วเสียงเจียวจ้าวจากข้างบน แล้วลูกสาวผมก็ลงมาฟ้องผมข้างล่างผมกำลังเดือดดาลอยู่ทางหนึ่ง ยังไงผลุนผลันตบหน้าลูกเข้าหลายฉาด ลูกผมหลบเข้าหลังห้องไม่พูดและไม่เถียงจนคำเดียว ผมได้สติยืนงงเป็นครู่ ในขณะนั้นมีลูกค้าผมคนหนึ่ง ชื่อนายจรินเขามีกิริยาฮึดฮัดไม่พอใจการกระทำของผม ในตาเขาขุ่นหน้าเหี้ยมเกรียม ในขณะนั้น ผมกำลังดีเดือดอยู่ ออกปากขอโทษเขา ที่ผมทำกิริยาไม่ดีต่อหน้าลูกค้า ลุงเชื่อเมียใหม่ตีลูกตัวเอง นายจรินพูดกระโชกใส่หน้าผม ผมกำลังคลั่งรู้สึกสะอึกใจ เอ๊ะผมขอโทษคุณแล้วแต่จะเชื่อเมียหรือตีลูกมันก็เรื่องของผม ผมพูดอย่างเดือดนิดหน่อย เขาทำตาถลนและหัวเราะใส่หน้าผมอย่างกระชากกระชากและพูดว่า ดีแล้ว เรื่องของลุงน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าจะบอกให้ เขาพูดแล้วลงเส้นปังปังออกจากร้านผมไป ผมสะบัดหน้าอย่างโกรธนึกในใจจะไปก็ไปสิขาดลูกค้าไปคนจะเป็นไร เรื่องในบ้านเรา ใครเข้ามาเกี่ยวทำไมกัน เด็กเมื่อวันซืน ผมหงุดหงิดใจเลยตัดผมไม่ได้ปล่อยให้คนตัดแบ่งเขาทำคนเดียว ผมผลุนผลันไปดื่มเหล้าดับอารมณ์ ดื่มเสียแปะกลับมาผมไม่พูดกับใครทั้งนั้นทั้งลูกทั้งเมียไม่อยากพูด พอจวนค่ำผมออกจากบ้านไปกินข้าวที่ร้านเจ๊กจะกินทำไมที่บ้านมันไม่สามัคคีกันจะกินมันทำไมกินร้านเจ๊กรู้แล้วรู้รอด แล้วทางร้านนี่เขาไม่ทักท้วงหรือลุง ผมถาม เปล่า ผมไม่ฟังใคร ผมไม่กินข้าวบ้านเสีย3 วันกลับมาเพียงทำงานและนอนเท่านั้นข้าวปลาอาหารไม่ยุ่งด้วยการพูดกันนั้น นางเมียผมมันงอหนักๆเข้าเลยพูดกันบ้างแต่ลูกยังไม่ได้พูดกันเลยเขาหลบหน้าผมเรื่อยๆผมตบแรงไปหน้าบวมไปนิดหน่อย เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกับเขา มาช่วยกันประคบให้ผมชักใจหายและสงสารจริงๆแต่คนแก่นะคุณจะขอโทษเด็กก็กระไรอยู่ผมถือเหลี่ยมอยู่บ้างสงสารก็สงสารเห็นหน้าเขาบวมแล้วผมถอนใจ แต่มานะของคนแก่วางท่าอยู่ก่อนการจะขอโทษลูกเมื่อเราทำผิดไปจะเป็นไรไปเพราะลูกเราแท้ๆรักดั่งดวงใจ แต่ยังไงไม่รู้ วางท่าจนเกิดเรื่องเกิดอะไรรู้ไหมคุณ แกถามผม ซึ่งผมก็นั่งฟังแกเล่าเรื่องไม่รู้จะตอบแกอย่างไรว่าแกเกิดเรื่องอะไรอีก ลูกสาวผมหนีไปแกพูดอย่างเน้นเสียง อ้าว วุ่นละผมโผล่ออกไป วุ่นสิ แกว่า ผมตามแทบพลิกแผ่นดินก็ไม่พบญาติพี่น้องที่ไหนก็ไม่มีเขาไปไหนกันหนอผมกลุ้มจนนอนไม่หลับหวนคิดไปว่าที่นายจรินพูดใส่หน้าผมว่าน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า เอ๊ะ หรือหมอนี่จะทำพิษละสิ แต่เอ มันจะพบกันได้ที่ไหน นายนั่นไม่ได้โผล่มาอีกเลยมันจะพากันหนีไปได้หรือผมลงความเห็นลงไปไม่ได้ ความกลุ้มของผมก็หันเข้าเล่นงานนางเมียเพราะมันทำให้ลูกผมหายไป พอรุ่งเช้าอีกวัน ยุ่งเลย เมียผมหนีไปอีกคน เอาเงินไปหมด ผ้าผ่อนชนเตียน ปิดประตูทิ้งไว้เฉยๆ ผมตื่นเช้ารู้เรื่องตกใจนิดหน่อย งงเหมือนถูกต่อย ผมโกรธครับ โกรธเมีย แต่ไม่ได้เสียดายนะครับ ขอให้เข้าใจความห่วงลูกรักลูกเป็นกำลังมากกว่า ไม่รู้ไปไหน ห่วงที่สุดและชีวิตผมนี่จะขาดลูกไม่ได้แน่ๆ ลุงไม่ตามเมียหรอครับ ผมถาม โอ้ ตามทำไม มาได้ก็ไปได้ ผมออกสืบออกตามลูกอยู่เกือบ10 วัน อ่อนใจจนไม่รู้เรื่อง เงินทองไม่มี ยืมเพื่อนเขา ต่างเห็นใจก็ให้มา เงินที่ผมเก็บไว้ก็มี แต่ลูกรู้ที่เก็บเลยเอาไปเสียด้วย ผมเลยเหลือแต่ตัว มีคนทักผมว่าหน้าดำ โธ่ ทำไมไม่ดำ คิดถึงลูกน้ำตาตกครับ พอวันหนึ่ง มีคนมากระซิบพูดกับผม ว่าขอพูดอะไรส่วนตัวสักหน่อย คนที่ว่านี้ก็ลูกค้าตัดผมของเรานั่นแหละ เขาชวนผมไปร้านเหล้า พอดื่มเข้าไปคนละ2 แก้ว เขาก็ว่าเขาจะบอกข่าวดีให้ แต่ต้องสาบานกับเขาก่อน ว่าจะไม่ทำโมโหโทโส เขาพบลูกผมแล้ว ผมดีใจเหมือนได้แก้ว เขาย้ำว่าให้ผมสาบานจะไม่เอาโทษลูกสาว และรับกลับโดยดี แหมคุณเอ๋ย ผมยกมือไหว้เขา และสาบานต่อหน้าแก้วเหล้าว่าจะไม่โกรธลูก จะรักลูกดั่งเดิมทีเคยรักดั่งดวงใจ เมื่อผมสาบาน เขาก็บอกว่า ลูกสาวเราเน่ะไปกับนายจรินข้าราชการกลาโหม เขาว่า ผมใจวูบนึกไม่ผิด แต่ไปคิดค้านตนเองว่าอาจไม่ใช่ เลยไม่รู้เรื่อง ทำไมผมจะทราบว่าบ้านเขาอยู่ไหนล่ะ ผมจะไปรับตัวและอนุญาตให้เขาเป็นลูกเป็นเมียกันเลย ขอแต่ให้มาอยู่รวมกับผมเถอะ ผมพูดกับเขาอย่างดีใจ ว่าแต่คำสาบานอย่าลืมนะ พูดต้องเป็นพูด เราโตๆกันแล้ว เขาย้ำ โอ้ แน่สิครับ ผมสำนึกผิดของตัวเองได้แล้วจริงๆ ผมว่าแล้วซัดเหล้าเข้าไปอีกฉาดเบ้อเร่อ เอาถ้ามั่นในสาบาน แล้วผมจะพาไปชี้บ้านนายจรินให้ เขาว่า โอ้ย พระโปรดพ่อแม่แล้วลูกเอ้ย พ่อจะไปขอโทษลูก ผมพร่ำด้วยความดีใจ ที่เราพูดกันนั่นก็เย็นแล้ว ผมรีบชวนเขากลับมาร้าน ผู้ทำงานร่วมแบ่งก็นั่งคอยจะกลับบ้านอยู่แล้ว ผมสวมเสื้อนอกแล้วก็ใส่กุญแจร้าน บอกฝากกับห้องข้างๆว่าให้ช่วยฟังเสียงบ้างถ้าใครมาจะงัดแงะครั้นแล้วผมก็ออกเดินตามคนพาออกพ้นแพร่งไปแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปถึงที่ไหนกันจึงถามเขาดู เขาบอกว่าต้องข้ามฟากไปฝั่งธนบุรีไปหาเรือจ้างเอาที่ปากคลองหลอดแล้วจ้างพิเศษเขาไปคลองเล็กเรียกว่าคลองวัดเสาประโคนเขาพูดว่า ฉันน่ะอยู่เลยบ้านนายจรินไป ถ้าชี้บ้านให้แล้วเข้าไปหากันเองเนอะฉันจะหลบกลับบ้านฉันละอย่าพูดว่าฉันพามานะ พาสิเขาจะด่าฉันเข้า เลยตกลงตามเขาว่าให้เขาชี้บ้านให้ดูห่างๆแล้วเขาให้แยกทางไปเลย เราตกลงกันแล้วก็มาลงเรือปากคลองหลอดไอ้ตำบลที่ว่านี่ผมเองไม่เคยไปเลยตั้งแต่เกิดมา เรือจ้างส่งเราที่วัดเสาประโคนตามที่ว่าจ้างผมจ่ายค่าเรือไปแล้วก็ขึ้นศาลาท่าน้ำเดินตามเขาไป วัดนี้เงียบ ไม่ค่อยมีคนพลุ่งพล่านนักพอพ้นวัดก็เดินทางสวนผ่านบ้านบ้างไม่มีบ้านบ้าง หนทางหลายเลี้ยวค่อนข้างไกล พอมาถึงทางแยกเขาหยุดยืนและชี้มือให้ผมดูบ้านหลังหนึ่งข้างทางเดิน บ้านขนาดพอสบายๆไม่โตนักไม่เล็กนักผมใจเต้นจะได้พบกับลูก นายคนชี้ทางพอบอกเขาชี้ทางและบ้านให้แล้วเขาก็แยกไป และย้ำอีกว่าอย่าแพร่งพรายว่าเขาบอกเรื่องนะ ผมรับปากกับเขาแล้วรีบตรงไปบ้านนั้น เคาะประตูรั้วบ้านก็มีเสียงถามว่าใคร ผมตอบไปว่านายชำ ขอมาพบกับนายสำรวยและนายจริน มีเสียงบนตัวบ้านจะคลุกคลักอยู่สักครู่ก็มีคนมาเปิดประตูรับบอกเชิญขึ้นไปบนเรือนเมื่อผมขึ้นไปพบชายกลางคนกับหญิงกลางคนนั่งอยู่ ผมจึงยกมือไหว้อย่างนอบน้อมถามเขาว่า คุณชื่อสำรวยใช่ไหม เขารับว่าใช่ ผมจึงถามหานายจริน อ๋อจรินเหรอลูกฉันเองนั่นพ่อเขาค่ะ หญิงกลางคนพูดอย่างหน้าตึงๆผมยกมือไหว้อีกครั้งและเริ่มเดินเรื่องธุระทีเดียว มีคนเห็นนายจรินพาลูกสาวผมมาหลายวันแล้ว ขอเรียนให้ทราบว่าผมมาดีหรอกครับ ไม่ได้มาร้าย ผมพูดเรียบๆและยิ้มโปรยทางไว้ก่อนทั้งสองเจ้าบ้านนั่งอึกอักอยู่เป็นครู่ แม่นายจรินจึงพูดก่อน จริงนะลูกฉันจริงใครๆก็รู้ทั้งบางนี้ แต่การจะพาหญิงไหนมานี่นะสิฉันจนใจ เพราะเขาชอบไปเที่ยวกันตามบ้านเพื่อนหลายๆวัน บางทีก็กลับ บางทีก็ไม่กลับ ฉันจึงไม่รู้เรื่องนี้จริงๆหญิงนั้นพูดแล้วชายตาดูผัวของนาง เขายังหนุ่มก็เที่ยวไป ผมเองไม่รู้ว่าจะอย่างไรเขาทำงานทำการแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ เลยไม่ได้ห้ามปรามการเที่ยวของเขาเลยไม่รู้เรื่องเลยฝ่ายชายพูดต่อความคล้องจองกับหญิงผมถอนใจยาวก้มหน้าอยู่นิดนึงแล้วเงยหน้าพูดกับเจ้าบ้านชาย ผมเองมันผิด มันเลวครับ ผมรักลูกดั่งดวงใจแต่มีกรรมไม่จบบังเอิญไปได้เมียใหม่มาอีก อายุก็ยังสาวเท่ากับลูกผมนั่นแหละครับเลยไม่ลงรอยกันมีแต่เรื่องผมหยุดถอนใจ นายก็แก่เฒ่าแล้วไม่น่าจะริ ฝ่ายหญิงพูดขึ้นอย่างปรงอนิจจัง ผมหันไปยกมือไหว้แล้วว่านี่สิครับคุณนายพูดถูกผมลืมสังขารนึกแล้วเหมือนกริชที่ทิ่มแทงใจ ลูกหนีไปเพราะผมไม่เจียมตัวพอลูกหนีแล้วผมก็กินนอนไม่ได้เลยติดตามไปทั่วทุกกระแหงก็ไม่พบ แต่นี่นางเมียเขาก็หนีไปอีก ดีเหมือนกันครับผมไม่ตามไปแล้วก็เลิกกันไม่รู้ความผิดของตัวเอง ผมหยุดพูดเพราะตันคอหอย น้ำตาเจ้ากรรมก็ไหลออกมาสองเจ้าบ้านจ้องมองผมอย่างเวทนา โอ้เรื่องไปกันใหญ่ ฝ่ายชายว่า ไม่ใหญ่หรอกครับนางเมียไปก็ไปเถอะแต่ลูกน่ะสิครับชีวิตผมขาดลูกก็อกแตกหอบหิ้วกันมาแต่น้อยไม่เคยตีสักแปะ มาเกิดมีเมียสาวนี่แหละครับตีลูกได้เวรของผมตั้งแต่เขาหนีมานี่แหละครับผมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับผมบนบานศาลกล่าวขอให้ลูกผมไปกับนายจรินเถอะครับผมสบายใจ ถ้าไม่ใช่และไปที่อื่นผมอกแตกตายแน่ๆผมพูดแล้วหยุดเช็ดน้ำตา เอาเถอะครับ ผมมารบกวนมากแล้วขอกราบท่านทั้งสองไว้ด้วยถ้าเขาพากันมาที่นี่ท่านช่วยบอกกับเขาด้วยว่าผมยินดีให้เขารักกันและได้เสียกันแต่เมตตาผมด้วย ขอให้ไปอยู่กับผมพอเห็นกันเถิดผมขาดเขาผมก็ไม่เป็นตัวแล้ว ผมพูดแล้วไหว้อีกครั้ง ผมขอกราบลาล่ะครับ กระเซาะกระเซิงไปอีกตามกรรม ผมพูดครั้งสุดท้ายยกมือไหว้ลาและลุกขึ้นยืน เสียงฝ่ายหญิงถอนหายใจยาวฝ่ายชายอึกอัก ขอให้โชคดีครับฝ่ายชายตอบ ผมเองจะช่วยครับถ้าเขามาผมจะพูดกับเขา ฉันเห็นใจนายเราคนแก่ด้วยกัน ฝ่ายหญิงว่า มีคนมาส่งผมพ้นประตู ผมออกสู่ทางเดินเหลียวไปดูบ้านนั่นอีกครั้งใจหายมาแล้วไม่พบลูกน้ำตาไหลอีกผมรีบเช็ดแล้วสาวเท้าจ้ำอ้าวออกมาเพราะเวลาโพลเพลเสียแล้วทางไม่เคยเดินจะปล่อยให้ค่ำจะยากแก่การเดินยิ่งหัวใจมันท้อแท้อยู่ด้วย ชักจะเหนื่อยจำทางพอได้มาถึงวัดก็ขมุกขมัว ผมบ่ายหน้าหักลงถนนที่ไปศาลาน้ำจะคอยเรือผ่านมาพอถึงศาลาท่าน้ำก็รู้ว่าผิดศาลาศาลาที่เคยขึ้นจากเรือไปศาลาโน้นไกลไปอีก เลยตกลงใจว่าเอาศาลานี่แหละถ้าเรือผ่านมาก็คงได้ลงเหมือนกันผมออกไปยืนหัวสะพานมองหาเรือมีแต่เรือค้าขายเขาเข้าไปลึกไม่มีเรือออกผมจึงหันกลับเข้าศาลา ที่ศาลานั้นมีคนนั่งคลุมผ้าตลอดหัวคนหนึ่งผมผ่านไปครั้งแรกเห็นเหมือนกันแต่ไม่สนใจ ผมกลับเข้ามายืนเก้กังหาได้นั่งลงไม่ใจนึกแต่เรื่องผิดหวังมาแล้วก็ไม่พบลูกจะไม่ได้มาที่นี่จริงหรือเปล่าหรือจะมาแต่แอบเสียโดยกลัวผม ผมหายใจสะท้อนหันไปดูคนคนนั้น ครั้นเห็นเขานั่งหันหน้าลงคลองผมก็คอยเรือและภาวนาขอให้มาเพราะจวนจะค่ำอยู่แล้ว นึกติเตียนตัวเองว่า ควรจะนัดเรือให้คอยก็จะดี ใครจะคอยกัน
ใครคอย
นี่เป็นเสียงของผู้ที่นั่งคลุมหัวอยู่ พูดออกมาและพูดตรงกับใจผมที่กำลังคิดผมชักฉงนใจแต่นึกเสียว่าใจอาจจะตรงกันได้ถมเถไป เพราะการคอยเรือก็ต้องนึกอย่างนั้นเขารู้ใจผมเขาก็สอดพูดออกมาอย่างนั้นเองผมชักไม่ชอบใจ รู้สึกว่าเป็นมนุษย์อวดดีเลยไม่อยากถามว่าจะมีเรื่องหรือไม่มีถ้ามีมาเราก็เห็น ข้างๆศาลานั้นห่างออกไป มีใครทำอะไรอยู่สองคน คล้ายๆจุดไฟเผาหญ้าเผาใบไม้อยู่ ผมไม่ค่อยสนใจนักนึกในใจว่าเดี๋ยวเถอะวะเรืออะไรก็ได้ถ้าผ่านมาเป็นขอไปด้วยแหละ นายคนที่คลุมโปงอย่างประหลาดคนก็หัวเราะแรงขึ้นมา ผมชักโกรธวูบขึ้นมาไอ้นี่ถ้าไม่บ้าก็เป็นคนยวนโทโสเอาการถ้าจะถือโทษว่าหัวเราะผมก็ได้เพราะมันตรงกับใจที่เราคิดอะไรมันก็พูดออกมา และคราวนี้คิดจะอาศัยเรือ มันก็หัวเราะคล้ายจะเย้ยเย้ยความคิดของผม แต่ผมสะกิดใจเสีย จะมามีเรื่องกับคนต่างถิ่น อีกประการจะมาทะเลาะกับคนอย่างนี้ก็เท่ากับทะเลาะกับคนขอทาน คนดีเขาจะมานั่งทำไมที่ศาลาวัดบ้านช่องไม่มีหรืออย่างไร ระงับใจแล้วเดินไปเดินมา นึกในใจว่า อยากจะดื่มเหล้า เหล้าเป็นเพื่อนที่ดีนักในยามนี้ผมก็ถูกหัวเราะเยาะอีก คราวนี้แทบอดไม่อยู่ คิดจะโดดเข้าเตะสักโครมให้ร่วงสะพานไปแต่ก็อดใจไว้ได้อีก เดินหมุนจี่อยู่กับที่ และแล้วคิดจะไปทางที่เห็นคนเขาเผาอะไรอยู่คงจะคุยกันได้ดีถ่วงเวลาคอยเรือผมจึงมองดูอีกที ว่าสองคนเขาทำอะไรอยู่พอมองพินิจก็รู้ทันทีว่าเขาทำอะไรผมนึกอยู่ในใจว่าอ้าวเขาเผาผีไม่มีญาติกระมัง ก็ใช่นะสิ ผมสะดุ้งทั้งตัว เพราะชายนั้นพูดสอดขึ้นมาและตรงกับใจผมอีกผมหันไปมองความโกรธหายไปนึกสงสัยอย่างประหลาดขึ้น เอ๊ะเห็นจะเป็นผีเสียแล้ว ก็ผีนะสิ มันตอบออกมาผมใจวูบยืนตัวชาพอขาดคำมันหัวเราะอย่างขบขัน และในทันใดนั่นเอง ร่างกายที่คลุมผ้าอยู่ได้ละลายไป กลายเป็นนกเค้าแมวตัวใหญ่ บินออกจากศาลาไป มีแต่เสียงหัวเราะดังแว่วแว่วห่างออกไป ผมตกใจสิ้นดี หมุนตัวกลับวิ่งไปตามสะพาน ตั้งใจจะไปหาพวกสัปเหร่อที่กำลังเผาผีอยู่ แต่ใจผมมันเสียและตาลาย ผมวิ่งไม่ตรงทาง ไม่รู้เลยว่าตั้งหน้าหันลงโคลนข้างสะพาน ผมร่วงลิ่วลงไปอย่างไม่มีทางยั้ง และแล้วก็หมดความรู้สึกไปเลย มารู้ตัวอีกที ก็ทราบว่ารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเสียแล้ว สัปเหร่อสองคนได้หามผมจากโคลนไปแก้ไขที่บ้านเขา ผมได้เล่าเหตุการณ์ที่พบให้เขาฟัง ตั้งแต่ลูกสาวหายและไปตามลูกไม่พบก็ใจเสีย กลับมาถูกผีหลอกเสียอีก พอเสื้อกางเกงแห้ง ผมก็ลาผู้อารีทั้งหมดกลับ โอ้โห ผมพูด ฟังนายฉ่ำเล่าเรื่องต้องร้องออกมาอย่างเห็นใจ คนเราเมื่อคราวเคราะห์ดูมันจะเป็นผีซ้ำด้ำพลอยอย่างนี้เทียว ครับ นายฉ่ำรับคำ แล้วลงท้ายลูกคุณลุงกลับมาใช่ไหม ผมถาม ครับ พอรุ่งขึ้นอีกวัน เขาก็กลับมากันทั้งคู่ ผมเล่าเรื่องให้ฟัง ร้องไห้โฮ ลูกผมบอกว่า ตอนผมไปตามเขาน่ะ ความจริงเขาอยู่กันทั้งลูกเขยผมด้วยแหละ แต่กลัวผม เลยไม่กล้าจะออกสู้หน้า พอได้ยินผมพูดอะไรต่ออะไรกับเจ้าของบ้าน ลูกสาวผมร้องไห้อยู่ในห้อง แทบขาดใจเพราะสงสารผม ตอนผมออกจากบ้านมา เขาจะวิ่งตามมาเสียให้ได้ แต่เจ้าของบ้านยับยั้งไว้ก่อน เพราะเขาพูดปดผมไว้ว่าไม่ได้ไปที่เขา ถ้าขืนออกมาพบกัน เขาก็เสียผู้ใหญ่ ฟังเรื่องแล้วใจแป้วไปด้วย ผมว่าแล้วหันไปดูตัวอักษรที่เขียนไว้ตีนกระจก อย่าเมารักจะลืมแก่ ผมถึงจะยังหนุ่มอยู่ ถ้าจะต้องจำคดีนี้ไว้บ้าง นายฉ่ำหัวเราะก้องร้าน พอดีผมได้ตัดผมเสร็จแล้ว เลยลาแกกลับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ